แผงคอบนโนวาครับผมก็ได้ทำการ คว้านตรงกลางครับผมเพื่อที่จะใส่กับคอเดิมของเวฟได้ครับผม สวัสดีฮะสายดวกนะฮะสายดวกคลิปนี้ผมก็จะมา ทำแผงคอบนให้กับ Honda Wave ซึ่งมีคนแบบถามกันมามากมายแบบเฮ้ยอย่างนั้นอย่างนี้แบบ มันใส่ยังไงนะครับพี่คือแบบ ผมก็ มาทำคลิปนี้เลยแล้วกันเพื่อเป็นคำตอบให้กับทุกคนครับผมที่สงสัยกันเข้ามาว่า เราใส่แผงคอบนยังไงนะครับผมซึ่งโช้ค ผมจะใช้เป็นโช้คของ Sonic Nova Tena แดดอะไรพวกนี้ได้หมดเลยนะครับผม ขอแค่เป็นโช้คยาวๆแบบนี้ครับผม คือ แผงคอเดิมของเวฟ ผมจะใช้ แผงคอเดิมของเวฟมันจะเป็นตัวด้านล่าง ส่วนด้านบนผมจะใช้ของแผงคอโนวา เพราะว่าขนาดแกนโช้คของเวฟกับ โซนิกอะไรพวกนี้มันจะเท่ากันครับผมก็สามารถ ยกแผงคอบนมาใส่ได้เลยครับผมแต่ว่า มันจะติดปัญหาอยู่แค่ปัญหาเดียวนั่นก็คือตรงคอเนี่ยแหละครับคือเราต้องทำการคว้าน ซึ่งผมก็บอกไปหลาย คนแล้ว ว่าให้คว้านเพื่อที่จะใส่เข้าไป กับแกนคอของเวฟได้ คือ หลายคนก็ทำไม่เป็น นะครับผมคือผมก็จะมา รื้อให้ดูเลยแล้วกันนะครับผมรถคันนี้ผมก็แปลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมก็ใส่แผงคอบนผมใช้เป็นของโนวาครับผม คือผมจะถอดให้ทุกคนได้ดูเลยแล้วกัน ผมจะอธิบายแบบละเอียดเลย นี่นะครับนี่คือแผงคอบนโนวาครับผมก็ได้ทำการ คว้านตรงกลางครับผมเพื่อที่จะใส่ คอกับคอเดิมของเวฟได้ครับผมเราก็ต้องทำการคว้านเดี๋ยวผมถอดออกมาให้ดูเลยกัน นะครับผม นี่นะครับแผงคอบนผมก็ได้ถอดออกมาแล้วนี่คือแผงคอบนโนวาครับผมก็ใส่ไปงั้นแหละครับผมใส่ให้มันดูเต็มคือวิธีแปลงใส่ก็ตามนี้เลยครับมันจะเต็มตรงนี้มันจะเต็มผมก็ ตัดแล้วก็คว้านออกหมดเลยครับผม ทำการ แบบ ทำยังไงก็ได้ครับให้มันแบบคว้าน มาประมาณนี้ครับผม เพื่อที่จะได้ หลบ น็อต ที่มันขัน ยึดแผงยึดคอของเวฟเดิมครับผม มันจะได้แข็งแรงเหมือนเดิมนะครับเพื่อที่จะได้สวมเข้าไปได้นะครับผมคือผมก็ยึดน็อตเดิมของเวฟครับผมนี่จะเป็นคอเดิมของเวฟเลยก็คว้าน เพื่อที่จะใส่เข้าไป ตรงนี้มันก็จะได้แบบลงไปใน ล็อกนี้พอดีครับผมคือแบบมันต้องทำยังไงก็ได้ครับให้มันคว้านแบบ ให้มันคว้านแล้วมันก็เข้าตรงนี้นะครับผม เพื่อที่จะได้ให้มันแบบให้มัน พอดีเกลียวตรงนี้ครับผมเพื่อที่จะเราจะได้ใส่แฮนด์เดิมของเวฟได้นะ มันก็จะประมาณนี้ คว้านเลย รูเดิมมันจะอยู่ตรงนี้ นี่ รูเดิมมันจะอยู่ตรงนี้ ผมก็คว้านขึ้นมาเลย เพราะว่ามันจะ เป็นอย่างนี้ นะครับ ก็แค่นี้แหละครับมันไม่มีอะไรมาก ก็แค่คว้านให้มันไป ใส่ได้ นะครับผม สำหรับใครที่สงสัยว่ามันจะแข็งแรงไหม ผมก็ ไม่รู้จะบอกยังไงครับผมเพราะว่าผมก็ไม่ได้ดัดแปลงอะไรมันเลย ผมก็แค่ ใส่เข้าไปเฉยๆครับผมคือมันก็ สุดท้ายมันก็เวฟเหมือนเดิมแหละครับ เพราะว่าแผงคอเวฟเหมือนเดิมทุกอย่างเดิมหมดยกเว้นแค่ซื้อตัวนี้มาแล้วก็คว้านใส่แค่นั้นเองครับผม ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะประกอบคืนให้ทุกคนได้ดูครับผมว่ามันออกมา จะเป็นแบบ สวยแบบที่ผมพูดไหมมันจะดูเต็มแบบที่ผมพูดไหม ก็ ดูกันครับ เมื่อเราทำการคว้านแผงคอเพื่อที่จะให้มันใส่ ลงไปในแกนคอ เวฟเดิมได้นะครับผม เราก็ พอเราใส่เสร็จแล้วต่อไปเราก็ มาทำตรงนี้ ตรงนี้จะเป็น คอเดิม แฮนด์เดิม ของเวฟนะครับผม จริงๆมันจะมีแบบ มันจะเป็นแบบ แผ่นอยู่ตรงนี้แหละ เพื่อที่แบบว่า เขาเรียกว่าอะไรเอาไว้ล็อกแผงเอาไว้ล็อกคอ เราก็เจียออกเลย เจียให้มันเรียบที่สุดนะครับผม เจียให้มันเรียบที่สุด พอเราเจียให้มันเรียบที่สุดแล้ว เราก็ สวมกลับเข้าไปได้เลยนะครับผม มันก็จะพอดี นะ นี่นะครับ เราก็ ใส่น็อตทุกตัวได้เหมือนเดิมครับผม พอเราทำเสร็จเราก็จะได้ ออกมาแบบนี้ครับผมเราก็จะได้แฮนด์เวฟเดิม แล้วก็ แผงคอบนนะครับผม ก็ประมาณนี้เลย
Just happened? This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not.